มาครับพี่น้องวันนี้
เฮ็ดหลอดกันค่ะซุ้มป่าเพิ่นตายก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหลอดปลาเนี่ยค่ะปลาศพธง ปลาศพธง พูดอ่ะ อันนี้ปลาโดค่ะบัดเนี่ยพี่น้องมึงดู ปลาโดพูดอ่ะมาเบิ่งนี่ หัวไปน้ำยกสะดุ้งไปป้อมไม่เสียเวลาค่ะ หัวปลาโดสิเฮ็ดหลอดปลาแดดเดียวเบิ่งพี่น้องงามงาม เฮ็ดอยู่นี่เอาอันเนี้ยมาหมักพร้อมไม่ได้เฮ็ดขายได้นี่ไปเฮ็ดไว้กินค่ะส่วนเฮ็ดขายน่ะปลาเอาเมื่อครัวอยู่บ้าน <laughs> ปลางามกระดอกเพิ่นเอิ้นปลาคายเนาะเนี่ยเนาะ อืมปลาโดน้อยนะเนาะ
เนื้ออ้วนเนาะ
อ้วนอ้วน เฮ็ดสมกับหนึ่ง นี่เขาจะแพ้ออกแบบนี้นะค่ะโอ้มันกินปลาอีหลีเนาะ พี่น้องมึงดูคุณน่ะ อืมงามงามขัวไว้ค่ะเอาสิไปอันยังก็ ตากเออเอาเนี้ยมากลางในด้านมีแดดอยู่บ่ำซัวไปฮอดค่ำเนี่ยพอดีกินแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลางห้องมาปะ
มาอยู่พุ่น
อืม นี่พี่น้องขัวไปงามๆไปเนี่ยค่ะ แล้วก็ยกสะดุ้งไปน้ำ มาเด้อค่ะมาอยู่หนองพี่ของกูน่ะคนกำลังพักผ่อนอยู่ช่วงนี้เพราะว่าเสริมกีดหลายว่างั้น ก็เลยนั่งขัวป่าดอก
อ้วนดีไว้เนื้อเพิ่น
อืม อืมช่วงนี้มือสองมือนี่มาอยู่น้ำกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วเสริมผามาอันยังก็ยกป่าค่ะกำลังได้ ปลากำลังได้ เอาก็ต้องเฝ้าตักเอา อืม ทายไก่กับบ่ได้ค่ะเพราะว่าอันยังก็ มันจะเกิดความรุนแรง เดี๋ยวเฟซก็ถือบล็อกอีก หาบ่มีในห้องบ่ำเด้อไปหาใบไม้เนี่ยไปบึดนึง
<laughs> มันพังเลียนยาวๆลงพุ่นน่ะ
ทายเบิ่งและบ่
โอ้หาอยู่ไปหามันพุ่นน่ะ มันลังลื่นๆลงไปครับปลา
รูปแต่ท้ายหรือบ่ท้ายคน
นี่เรียบร้อยครับ
พี่น้องงามงามอันนี้น้ำดื่มเด้อค่ะน้ำกินวิธีหมักง่ายๆเด้อค่ะเฮ็ดปลาแดดเดียวเด้อล้างปลาให้สะอาดใช่ไหมคะ เราก็จะไปเติมน้ำเปล่าก่อนเนาะอันนี้เราจะใส่ใส่รอก้อนละ
นั่นละไว้เทิงกันที่
ไว้ใส่ก้อน
ชี้เทิง
นี่พี่น้อง นี่ล้างปลาให้สะอาดน้ำล้างปลาซะส่วนกับน้ำมากินน้ำกินมาน้ำเด้อค่ะงามงามแล้วก็เอาน้ำละลายแบบนี้ค่ะแล้วก็เกลืออันนี้ถ้าเสริมเฮ็ดกินเด้อแต่ว่าจะบอกวิธีหมักแบบบางคนเพิ่นจะหมักบ่อันบ่ได้นิ่งเนาะแต่ว่าพื้นฐานสากลไก่โอ้พื้นฐานสากล เบื้องต้นผู้ที่เพิ่นบ่กินน้ำตาลบ่กินหยังกะเฮาก็ละลายน้ำก่อนนะคะแล้วก็ชูรสอันนี้ถ้าเสริมเฮ็ดกินเองเด้อพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดขายเด้อเนี่ยปลาสูตรโอปลาโด นี่ชูรสเด้อค่ะแล้วแต่เฮามัก แล้วก็ละลายจังซี่ล่ะให้พี่น้องอ่ะตีมน้ำเบิ่งมันเนี่ยค่ะ น้ำเค็มบ่ปลาเขาจะไม่ได้เสียละลาดเนาะถ้าเราหมักแบบนั้นมันจะเค็มอันนี้ปลาจะใสดีเนี่ยซีมน้ำตัวนี้นะค่ะซีมเบิ่งว่าพอดีป่ะ เสร็จปุ๊บเขาก็ปลาที่เขาล้างเตรียมสะอาดไว้เนาะค่ะเรียบร้อยเลยลงไปสาวแบบนี้นะค่ะปลาพี่น้องจะใสแบบนี้เขาก็บ่ต้องเซไปโดนยากค่ะสำนีกับนัวละเบิ้งแบบนี้ตาก เอาเสริมเตรียมพร้อมทุกอย่าง <laughs> นี่เด้อพี่น้องเด้อ เขากระตากไปเนี่ยค่ะอันนี้ซะ เด็กจากโตพี่น้องมึงดูงามงาม
อ้วนดีดิเนี่ย
อืม ว่ามันก็ไหลต่างกันอะทั้งสี่เนาะ
อืม
ขันโฮมแล้วเขาก็ค่อยตูดรถไปอีกค่ะ โอ้งามป่ะพี่น้องอันนี้ปลาโดเด้อค่ะปลาชะโดเล็ก ฝูงปลาชะโดแบบที่ว่าเพิ่นยังไม่ได้ง่ายหลาย นี่มักออกมาก็เอาซีมพอดีแล้วมันก็พอดีรถเด้อค่ะ ห้า โอ้ได้สิบโตพอดีบัม สิบโต อะไรลูก ปลาคายจ้ะ
เนี่ยมาข้างหน้าพี่
อืมเด้ได้สิบโตค่ะ อืมมึงดูพี่น้องตากไว้ปะเนี่ยค่ะ นี่แห้งเสียบด้วยนี่พี่น้อง ดู ปลาสบถงค่ะ เดี๋ยวไปห้อยที่ไม่ตอกขันเป็นวาย้ำนั่นเด้โตแพ้ก็ได้
อืม อ้วนดีเนาะ
อืม เฮ็ดไปกินเด้อค่ะนี่ อืม นี่อย่างห่านหาคันตึกเซนที่กับสิไข่ยุบพี่น้องอันนี้เสริมเมื่อนี้ตึกห้างนะคะ ก็เลยได้ปลาไหล ไปทอดไปเนี่ยพี่น้องอุ้ยแซ่บปิ้ง ปิ้งไปทอด อ้าวได้ปลาแล้วสองอย่างละเดี๋ยวจะไปคั่วปลาขาวไว้ก่อน
ปลาสะทง ปลาโดครับปลาคายอืม ไปคั่วไปพร้อมครับ
มันส่วง ส่วงเพียงจังสิมันบ่ค่อยถือกค่ะ ก็เลยคั่วปลาดีกว่า เอา ปลายัง คั่วปลาขาวไว้น้อยไว้ค่ะอันนี้ก็จะเมื่อ
โอ้โหเตียนมาเตียนมาแล้วเตียนมาแล้วเตียนมาแล้ว เตียนมาดีๆย่อยๆมา
แพ้เมิดคืนเมื่อคืนนี่กัน ต้องบักเด็ก สองสาวนี่ไปไสนี่บ่มีเหงา อืม บอเรามีซื้อวงเราอีกดิ อืม เพิ่นเป็นหมอลำแต่น่ะ ซื้อวงอย่างก็ไอ้นิด วงเจ้ารับงานเองนี่นะ วงเดียวกันบ่ เออ หมอลำนิตยาระดาบันถาดทอง <laughs> มีสองหมอลำคนนี้มือนี่นะโอ้ยถือว่าเก่งเด้อน้ำสกุลธาตุทองคนดังคืออย่างนี้ แล้วก็หมอลำเอ้ยน้อยซื้อหมอลำหยัง พรสุดาธาตุทองอีกคนน่ะ ธาตุทองนี่มีผู้ชายปะ บ่
จากแต่ก่อนเขาใส่พันแสน
โอ้
เปลี่ยนมาเป็นธาตุทอง รถหญิงก้องไกลธาตุทอง
เออเรารู้จักหมดเด้อ
อืม
เขากันลูกศิษย์อีเมล น้องบักนี้มันตั้งสีดัง
เพิ่นสบายดีบ่ซุมื้อเนี่ย
คนมันตั้งสีดังมันรู้จักความ ไม่เฮียนรับจังสีผู้ใดอยู่สำนักงานมันก็สิมาแต่ลำปุ๊บมันก็สิอันนี้ผมไว้ให้ซื้อกับเขาอันนี้ไว้ซื้อนั่นซื้อนี่
ซื้อหยังเกาะ
หมอนี่มันสิเป็นคนรู้จักคน
บ่
อืมไปเอาออกแล้วตุดไปแล้วเถอะฟุต
สิบ่ดังมึง
เธอมาขัวสอันเธอโอ้มีดหลวมเดี๋ยวนี้อยู่รถเจะมีมีดอยู่บ่ พดกับมือยกขัวปากกัน
กูไปยกไป
ยกไปพร้อมยกไปพร้อมเนาะ นี่มันแววแววอยู่นี่เด็กก็เลยขัวปาก
แต่เหรียญบาทก็เหรียญเสียงลำร้องห้องเป็นใกล้
อื
เอา
ม
ประนมต่างพวงมาลัย
โอ้ มีหมอลำพร้อมเด้อพี่น้องมือนี่
คั่วไปคั่วไปได้หลายเติบที่มันขึ้นนี่ก็เด็ก
ละลายเยอะ
การงานก็คือ อาจารย์แม่สุมน
นี่เราลองได้หมดจังว่า
ลาหาแล้วเด้อเด้อฟ้า ลูกศิษย์แม่สุมน
ถ้าแม่นคุณครูเจ้าได้งี้ก็คือสิจำได้อยู่แล้วดิเนี่ยเนาะ แพดิเนี่ยพี่น้อง
แค่เป็นตัว
แพละก็มีอันปลาแดกก่อน เมื่อสนั่นนั่น มันก็อยู่แบบ ป่านบ่ได้ก็ได้บ่ยก
เฮิงเนี่ย
แต่ว่าพวกนี้เพไปไว้แล้วกับเมื่อล่างดีๆพุ่นค่ะค่อยหมักมื้ออื่นอันนั้นเสริมต้องเฮ็ดไว้เอาน้ำเอาถังมาพร้อม เอาสามมาพร้อม
จังหน่อยมาสีนั่น
ปลาเต้นดอกกระตาพุ่น กระตายายสมมันนะ
ได้หลายหลายจนป้อยบ่ะ เออ เอาแน่ป้อยแน่ล่ะเนาะ
ได้เต้าเสียหมาตัวหันไปได้สั้น
<laughs> โอ้พี่น้องมาตีเหลื่อมเด้อมันได้ปลาสูตรมีแตัวโตใหญ่
วิธีหากิน
โอ้ยจะเป็นตาหักให้มันเอียงไปได้กับปีนขึ้นอยู่
ๆอืม แม่มีมีดอีแปะบ่อยู่เฮีย
แม่กับลูกว่าได้หนักได้หนาร้อยเชิญ
หาแม่ อยู่เถียงน่ะมีมีดอีแปะบ่
อืม
ว้าย
ไอ้บอมมาคัวอันคอเก็ตซอยสนินะบอมฉันจะคัว ไม่เอ็ดซอยกัน เอามีดไป
เออเดี๋ยวมันจบคลิปกันสิไปเอาน้ำแข็งอยู่
หืม
บอกสู่ฟังเด้อ มาดูว่ามาไกลจักเถื่อ แล่นอ้อมสะดุ้งน้อยแล่นอ้อมตามหน้าตามหลังอยู่
จังหวะมันจับหนาเจ้าได้ล่ะ อู้ปลาขาวหมุนได้หลายเด้อมื้อนี้ ปลาขาวหมุนให้ปลาแดดเดียวงาม
อ่านว่าแม่
เขาของเอ้ยน้อยสองรอบแล้วดิพ่อยูน
ผมเทื่อเขาอีกรอบยังบ่อยู่
ของคอยแพ้พลาดสิบตัว
บ่มีหมูยังว่าอ้ายไปแล้วประสูตรตัวนั้นน่ะเฮือ
อื้อหือ หาแต่เบิ่งหลาย
บอนพันทั้งนอก
ยกสะดุ้งกับเพิ่นน่ะม้วนมวนเด้อพี่น้องเด้อเสียงกรีดกราดโวยวายเนี่ยมันกำเป็นสีสันอยู่หนองเด้
สร้างเบ้าเนาะ
<laughs>
แต่แค่เขาหุ่นสี่ว่าเยอะจะได้สระแม่คือรถสมอง ตัวที่แรกก็มีความเก่งใจว่ายังมีผู้หนึ่งอยู่มันก็จะสิบริสีตัวเนาะ
เอา <laughs>
มึงจะมาหัวบอม
เอาเวลาจะไปเป็นหมอลำนี่จะได้อยู่ในช่วงตลกบ่เนี่ย
บอ
เธอคือว่าไปเป็นตลกไอ้เพิ่นน้ำแน่
เขาไม่เป็น
บ่ เสียภาพโคตรบ่
ไปหาไปทางตลกเพิ่นอะไรเป็นหมอลำไปทางหมอลำอะไรเป็นตลกเอาไปมาบ่ได้ไปไส
เพราะว่ายังคืนคอยละอยากหัวรถแหม่ นี่ดีดิ
โอ้
ไปเอาถังน้ำแข็งแล้วก็จะไปซื้อน้ำแข็งได้ค่ะถ้าเราเสริมตามมามาขัวป่าเลยอยู่พี่ มื้อนี่ ถ้าเอาช่วงแดดอ่อนจังน้อยเกิน
มาถือแม่พี่ได้อล่ะโอ้ปะโดบอดอยู่กระดุงเลยแล้วยกไปอีน้อย
<laughs> เข่าแล้วสองเทื่อล่ะ
อีน้อยเสริมพี่นะ
บอ กับประโยคข่อยจักน้อยพุ่นล่ะ ป่าข่อยสิขัวไปแล้ว
ว่า
ไปมันออกเพเพพันใส่ปลา
<laughs> ไม่รู้พี่น้องปลาขาวมนน่ะงามงาม มันกระดอกกระเดือนเนาะป่าน่ะ
เพิ่นเฮ็ดดีๆแนวฮ้านเพิ่นเนาะ
อืม เมื่อวานนี่เขาสิได้เจ็ดแปดโหลอยู่ที่น้ำบันเนาะ
ได้อยู่ สองรอบ
เมื่อนี้สิได้ห้าโหลนี่แหละ ตอนเช้ามานี่ ก็ลองมาเล่นน้ำกันเนาะค่ะพี่น้อง ถึงไปยังเสริมกันจังสิล่ะ ฝากเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะ เพราะว่าอย่างเตี้ย หามาใส่ชีวิตแบบเขาเนี่ยนะ
โอ้โหโห ออกเบิด
เจอละสิบพี่น้องกระโดน
ไปดู เออนี่ทองมาหาเจ้าแม่
เออ พออยากเห็นสะดุ้งไอ้นิดในสิยุอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
โอ้เป็นสิบพุ่นอ่ะออกเบิด
หัวป่ากันนะค่ะพี่น้อง
เริ่มมาละ
เขาคอยมาลุ่นซอยกันว่างอันพุ่นละจากน้อยพุ่นละกาบาแดดอ่อนๆส่วงบ่ายนะคะเพิ่นถือกอยู่แต่ละมือ
โอ้ออกเลยทั้งกันเลย
ช่วงนี้มันยังบ่ถือสะสมขัวป่าไปก่อนสิให้ไหนหูดำไปซื้อน้ำแข็งละกันแนวนอกมาไว้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
เบาเลยสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ